สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อผัดเนื้อหมู ใส่กะหล่ำใส่รวมมิตรผักรวมมิตรไปสั่นซะ นี่ก็ข้าวนางลุงเพิ่นกินข้าวกับไข่เจียว อ่ะลุง
สบายดีจ้าป้าลุง
<laughs> มามามากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวร่วมกัน ข้าวบ่อ้นเอ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียว กิน
ป้อนตาแม่
ป้อนข้าวตาแม่บ่ กินหลังก็ได้ซะ เอาแม่เนี่ยกินอยู่อ่ะ ได้กดแล้ว
เฮ้ย บ่เห็นอาหารเลย ใส่มุมกว้างซะ จั่งเห็นเบิด
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เอฟซีทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจของแม่หมอนเนาะ นะ คนบ่เป็นกำลังใจก็บ่ถึง <laughs> บ่ถึงคนที่รักเราคนเดียว ไผบ่ฮักก็แล้วไปเนาะ มาว่ากัน คนเฮามีคนฮักก็มีคนซัง บ่ดีเสมอไป บ่เลวเสมอไป เดี๋ยวเมื่อซังก็ฮักเองเลยเนาะ จะเอาหยัง
เอาซีน
ซีน บ่ได้เผ็ดดอก ข่อยบ่ได้ตำหมากพริกใส่ เพราะว่าข่อยซอยเอา อ้าว โอ้ยบ่
พอแล้ว โอเค
มามาพี่น้อง มากินนำกัน กินข้าวอิ่มๆ กินให้อิ่ม นอนให้หลับแต่ละมื้อ สนใจเนาะ ใจนำผู้อยากเว้า บ่เมื่อยเว้าก็เว้าไป แซ่บๆ สุดยอด ฝีมือเฮ็ดเอง แซ่บพี่น้อง ครึ้มฝนสิตกอีกแล้วมื้อนี้
มื้อวานก็พายุเข้า
ไปสิซักผ้า บ่ได้ซักอีกแล้วเนาะ ซักก็อยู่ไม่หมุนตาก มาซักอยู่เฮือนบ่ เฮือนตากอยู่ตาราง ฮ้อน เฮาย่อยเฮาย่าง เฮ็ดกินแล้วก็ฮ้อน ตื่นมาแล้วก็กินเนาะ <laughs> นี่ยังพี่น้อง ยามกินได้กิน เพิ่นว่าแล้วยามยำได้ก็ยำ จนบ่มีแข้วยำเนาะ เฒ่า 80 90 ปีแล้วแข้วก็เบิด กินบ่ได้ ยามเฮากินได้กิน ยามเฮายำได้ยำ คือเอื้อยอยู่อิตาลีเพิ่นเว้าแล้ว กินโลดน้องเอ้ย น้องหมอนกินโลด ยามยำได้กิน <laughs> ยามเฮาไปได้ก็ไป เพิ่นว่าจะแม่นถูกต้อง มาเด้อเอื้อยเด้อ คือเขาน้องเด้อ คนดีเพิ่นก็บอกแนวนั้นแหละ มีคนบ่ดีก็มีแต่ว่าแดกแดกแดกแต่ละมื้อ บ่เฮ็ดหยัง มีแต่ว่าแดก คนเฮาบ่กินสิอยู่ได้บ่เนาะ ก็อยู่ได้ย้อนมีกินนี่แหละ ถ้าบ่มีกินจะเฮ็ดจั่งใด ขนาดเพิ่นบ่มีกินก็ยังดิ้นรนไปขอ แข้งกุดขาขาดก็ไปขอ ตาบอดก็ไปขอ ย้อนอยู่บ่ได้ คันบ่ได้กินเนาะ จำเป็นก็ต้องดิ้นรน ไม่ใช่สิป้าให้ตัวเองตายดอก มันบ่มีมันดิ้นรนเลย ไปขอเขาไปมันยังเคยไปขอนะ หลายๆ ปีหลัง เอาอยากมาแค้น แต่ตอนได้ลูก ได้ทะเบิ้ลลูกกก มาเห็นหน้า พาผัวมาเห็นหน้าอยู่พะลาน ออกทหารมาเห็นหน้า โดดทหารมา อึดข้าวกินผัวเฮ็ดนาเมียเจียลูกไปขอข้าว ไปไสก็มีแต่ย่างเด้ แต่กี้บ่มีรถเนาะ บ่ได้ขอปากเปล่าดอก ขอกะมีห่อยาปุก มีหมากพริกแห้ง มีแป้งนัว เฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อใหญ่ ขึ้นเฮือนได้เท่ากับขอกระบุกกระเบือแหน่ทอน ว่าซั่น <laughs> แม่หมอนเจียลูกขึ้นไปขอข้าวพี่น้อง ขอกระบุกกระเบือแหน่ทอน มาแต่ไสนาง โอ้ย มาแต่พุ่นแต่พี้ มาเฮ็ดนา อยู่นี่แหละ บ้านนั้นบ้านนี้ก็บอกเพิ่นไป มาใหม่ อึดข้าวกิน บ่มีข้าวกิน แล้วก็บอกเพิ่นไปนะ ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ตักให้สองสามถ้วยพุ้นแหละ เพิ่นถืกผู้เพิ่นขี้ถี่ก็เห็นกระบุงข้าวเต็ม ข้าวสารเต็มบุงเรียนไปแล้ว บ่มี ข้อยก็ย้านบ่กุ้มกิน เพิ่นก็ตอบแบบนั้น อันผู้เพิ่นอยากให้น่ะบ่ได้ยาก ลางเทื่อก็บ่เอาของฝาก เอาไปขอผู้อื่นซะของฝากเจ้า ข้อยบ่เอาดอก ผู้ดีน่ะ มันมีผู้ดี มีผู้บ่ดี คนเฮาเนาะ
ผู้เพิ่นขี้ถี่ก็บ่ให้
คือเพิ่นขี้ถี่เพิ่นก็บ่ให้ เจียลูกน้ำตาตกพึกๆ แล้ว เพิ่นบ่ให้ ขึ้นเฮือนใดบ่ได้ เจียลูกน้ำตาตกพึกๆ อะ เขาเบิ่งก็แบบนี่แหละ เขาเมฆนี่แหละ อ้วนไปนี่ละ เจียลูกมันเมื่อยจนได้ เจียลูกก็โตจมจมเนาะ อ้วนแบบทะเมฆน้อยนี่นะ ไปหาขอสู้ชีวิต ผัวเฮ็ดนาทั้งลกกล้า ทั้งดำนา ทั้งไถ ทั้งคาด ผู้เดียวเราเฮ็ด ลุกตั้งแต่ตี 2 พุ้นละ ไปไถไปคาดมาแต่เดิกพุ้นละ ออกมา คาดไถก็บ่มี มาเฮ็ดนา ออกมาทีแรก เฮ็ดเอง เราเป็นเฮ็ดคาดเฮ็ดไถเฮ็ดเองเลย มาแล้วแล้วก่อนหมู่นาน่ะ ผู้เดียวเฮ็ดน่ะ ยังได้ไปซอยหมู่อีกได ความเก่งของพ่อนางมนนางอ้นเนี่ย เนี่ยมีแต่ไปขอข้าวมาสู่ผัวกินอย่างเดียว เอาลูก มานำทาง กระบุงหนึ่งหาบลูก กระบุงหนึ่งหาบหม้อข้าว บ่ได้นึ่งกินเด้อพี่น้อง ประหยัด อย่ามันหมด กอบเอาเทื่อละกอบ ต้ม ข้าวต้มข้าวโจ้นะ ประหยัดกินเด้ อย่ามันหมด คันสินึ่งกินเป็นข้าวปั้นบ่ได้กินเลย ประหยัดกิน <coughs> ข้าวป้อนลูกนะไปเอาข้าววัด แม่หมอนน่ะ แม่หมอนจะเว้าอดีตให้ฟังเนาะ ยามมื้อเช้าไปเอาข้าววัด มาปั้นจี่ยำป้อนลูก ยามมื้อเช้านะ ผ่านประสบการณ์มาหลายแล้วละ ตอนนั้นมันวุ่นวายมีสภาพ พ่อบ้านเพิ่นก็บอกว่า จะเขาคำไรเด้อเขาน่าน เขามาบ้านนะเขาแต่เว้นแน่ ย่าน เขาคำคู่มือแล้วจังไหหน้าแล้วเนาะ ดำเด้ ทางโป่งตึ้งตึ้งยังดำหน้าอยู่ มืดคู่เทือก็ถือตำหนิคู่เทือนั่นแหละเฮ็ดจังไดผู้เดียวเฮ็ดหน้า อยากให้มันแล้ว เพิ่นก็บ่จักแนวสิว่าเนาะ แต่เฮ็ดหน้าปีหนึ่งอยู่พลานเฮ็ดหน้าปีหนึ่งปีที่สองก็ตกกล้าตกบุ้งก็เฮ็ดอีกปีที่สอง มีสภาพบุญย่านเนาะพอตะเบิ่นก็ย่านพอเราเป็นทหารเก่าย่านเขามาขามายัง นะตะกี้มันวุ่นมีปฏิการเด้ ก็บ่กล้าอยู่อีกในบ้านนะกับป้าหน้านะมอบให้หน้าให้นาบ่าวเฮ็ด ก็พากันลงมาสวรรค์พีละเมืองสวรรค์พีละบัดนี้มาหาพ่อเฒ่ามาหาพ่อพีละ พ่อเพิ่นเป็นทหารพ่อของแม่หมอนเป็นทหาร อยู่เซโน ลงมาอยู่น้ำพ่อ หาละบ่าว ก็เล่นเขาเฮ็ดเวียกเป็นแพทย์ทหาร ไปเรียนแพทย์ทหารพอเฒ่าเบิ้นเนี่ยไปเรียนแพทย์ทหาร ก็ไปนอนรวม พอยัง
ได้แล้ว
อดีตแม่หมอนเป็นนั่นคันสิเรานี่โอ้ยยาวเราจะพักนั่นพักนั่นพักนั่นพักนี่มาน่ะ ยาวเลยพี่น้อง ลำบากแล้วแม่หมอนน่ะ เอา คลิปนี้การแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ส่ง แม่หมอนพากินพา เที่ยวเด้อจ้า บาย